สวัสดีครับ วันนี้ครับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออน พาพ่อแม่พี่น้องมาเปิดราคาแพะแบบยกคอกครับผม พิกัดฟาร์มเนาะครับ วัชระฟาร์ม บ้านโนนแดงตำบลฝาง อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายครับผม ไปดูกันครับครับผมสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แพะทั้งหมดมีจักตัวครับพ่อที่ว่าจะขาย
แพะทั้งหมดมี ยี่สิบแปดตัว
มียี่สิบแปดตัวเนาะ
เป็นแม่พันธุ์สิบเก้า
เป็นแม่พันธุ์สิบเก้าตัว
แพะนางอยู่จักโตย้ายแพะนางน่ะ
แพะ แพะสาวน้อยสองตัว
ที่ทับแพนางที่ทับเมื่อกี้นี่อีกสาม
อ๋อแพะทับไม้อีกสามตัวเนาะ
แล้วก็แพะปูน้อยนี่ห้าตัว
แพะผู้น้อยรุ่นนี้ห้าตัว
แพะน้อยว่าหลายแค่ห้าตัวนึง
ครับผม แพะแม่พันธุ์เท่านี้ทับไว้เบิดแล้วบอกครับพ่อ
ท้องเบิดแล้วนะ
ท้องเบิดแล้วเป็นขาวข้อแดงเนาะตัว
เขาก็แดงเลือดสูงพร้อม
เลือดสูงอันนี้ขาวข้อดำตัวหนึ่ง
เออมีตัวหนึ่ง
ส่วนมากเป็นขาวข้อแดงหมดเนาะครับนี่ครับ แพะงามๆครับผม
ปุ่นแม่นึงอยู่บันไดปุ่นแม่นี่ก็ซื้อมาแปดพันกันยังกี่ใครอย่างนี้เลย
อ๋อ แม่นี่ก็ซื้อมาแปดพันก็ขายคือกันเนาะครับเนาะ
ขายราคาเดียวกันวัด
ราคาเดียวกันหมดครับผมนี่ครับผม นี่ครับแพะเลียดสูงเพิ่นครับผม กินยาครับผมยาแพงโกล่า
สาเหตุที่
ตอนนี้คือเพิ่งปล่อยเนาะครับพ่อเพิ่งปล่อยมากินยาเนาะ
ปล่อยมากินยา
อ๋อ
มันแดดออกเมื่อกี้นี่
ครับผมเพราะเพราะว่า ฝนตกเนาะครับเพิ่นเพิ่งปล่อยออกมากินยา
สาเหตุที่เขาอยากขายยกคอกก็คือเขาเอาหมูเขามาเลี้ยง
อ๋อสาเหตุที่เขาอยากขายแพะแบบยกคอกคือนี่เอาหมูเขามาเลี้ยงเนาะ
หมูปลาเขามาเลี้ยงเรา มันเป็นมีภาระเพิ่ม
อืมมีหมูปลาขึ้นมาแล้วก็มีภาระเพิ่มเนาะ
เลยลดลงและลดแพะไว้ก่อน
มีหลายอยู่จ้า
แพะ เอาแพะออกก่อนครับผมแต่ก็ยังเหลือแกะไว้อยู่เนาะครับพ่อเนาะ
แกะเหลืออยู่แกะบอดพ่อฝูง
อืม
นาอยู่ในบ้านก็มี
แล้วเขามีพ่อพันธุ์บ่ครับพ่อทั้งหมด
มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
พ่อพันธุ์อายุปีหกเดือน
พ่อพันธุ์อายุ
พูนเลือดสูงด้วยกัน
ปีหกเดือน แพะเลือดสูงเนาะ
อืม อยู่นี่เป็นพัฒนาเป็นเลือดสูงไปแล้วล่ะ
อืมเป็นแพะเลือดสูงกันหมดเลยครับนี่ครับ ยกคอกยี่สิบแปดตัว แต่ละตัวนี่ให้ลูกจักชุดแล้วครับพ่อนี่รุ่นนี้ครับผม
ให้ลูกบ่เกินสามชุดจักตัวนะ
ให้ลูกบ่เกินสามชุดเนาะ
เออ
นี่ครับผมสวยๆครับ
คุณ
คุณครับผมไปทางคุณแล้วคุณ
โอ้ยคุณงามๆอยู่คุณ <laughs> ซุ่มงามๆมันบ่มาไกลไปกินหาอยู่
ออกไปหากิน
เออกัดกัดให้เพิ่น
ไปดูข้างในกันครับผมนี่ครับ แต่ละตัวเพิ่นครับผม เป็นแพะเลือดสูงทั้งนั้นครับผม นี่คือพ่อพันธุ์ของเพิ่นครับผมตัวหนึ่งครับ พ่อพันธุ์หนึ่งตัว อยู่คอกเพิ่นนี่ก็มีแบบเดียวกันเลยนะครับ ขาวคอแดงครับผม ขาวคอดำอยู่สองตัวครับผม แม่ลูกครับ ทางโน้นเพิ่นก็เลี้ยงแกะน้ำครับผมปล่อยแกะเล่มกินยา แกะนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าปล่อยครับผมแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาแบ่งน้ำเพิ่นก็สามารถติดต่อได้ครับผม แพะแต่ละแม่ของเพิ่นเนาะครับ ก็ให้ลูกอยู่บ่เกินสามชุดครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ปล่อยออกอยู่เรื่อยครับผม แกะก็เพิ่งปล่อยออกมาเลี้ยงครับผมเพราะว่าฝนตกครับ อาหารของเพิ่นส่วนมากก็จะเป็นยาครับผม เป็นยาแพงโกล่าและยา ทั่วๆไปครับผม ปล่อยออกมาเล่มกินทุกวันครับผม แพะอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ใส่หัวอาหารเนาะครับ ใส่แต่ ปล่อยเลี้ยงครับผมปล่อยเลี้ยงแล้วก็ ฉีดยาบำรุงรักษาให้เขาครับผม แพะแต่ละตัวเพิ่นครับผมสวยๆทั้งนั้นครับ แพะหน่อยของเพิ่นมีอยู่ห้าตัวครับผมรุ่นนี้ครับผม แพะแม่พันธุ์สิบเก้าตัวครับผม ทับไว้แล้วครับผม เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับผม วัชระฟาร์ม เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ให้ครับผม ผมก็จะตัดยามาให้กินแบบนี้นะครับ ยาแพงกอลาไม่ให้เขาเล่มกินแบบนี้ครับผม สวยๆครับ ครับพ่อแล้วที่นี่ครับ แพะยกคอกยี่สิบแปดตัวนี้เขาเอิ่นราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
เปิดราคาไปที่แปดหมื่นเพราะว่าแพะเขาเป็นเป็นแพะเอ่อมี
อืม เลียดสูงเนาะอืม
เออมีเออมีแพะงามแน่กันที่เว้าภาษาบ้านเฮาก็ได้
ครับผม แต่ละตัวก็ต้นทุนสูงแน่เนาะครับเนาะเอิ่นราคาไว้ที่แปดหมื่นครับผมยี่สิบแปดตัว แพะสวยๆครับ ถ้าเขาอยากได้ อยากแยกได้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาอยากแยกไปเลี้ยงนี่ได้บ่ครับผม
อยากอยาก อยากแยกเอ่อตั้งแต่ห้าตัวขึ้นไปนี่ก็ตัวละสามพันห้าเอาเลือกเอาเลย
ครับผมหาตัวขึ้นไปเนาะ ไว้ที่ตัวละสามพันหาเนาะครับเนาะ
แมน
นี่ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงครับผมสามารถติดต่อเพิ่นได้
เอาลูกติด เอาลูกติดก็ได้เอาท้องก็ได้
เอาลูกติดก็ได้ครับผมมีตัวท้องก็ได้ครับผมถ้าพ่อแม่เขาอยากได้ไปเลี้ยงครับผม แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาสนใจนี่สามารถติดต่อได้จังไดครับพ่อ
ติดต่อมากระทั่งติดต่อมาทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์เบอร์โทรครับผม
เอ่อเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
สามห้าห้าเจ็ด
สามห้าห้าเจ็ด นาะครับวัด
วัชราฟาร์ม
วัชระฟาร์ม
บ้านโนนแดง
บ้านโนนแดง
ตำบลบ้านฝาง
ตำบลบ้านฝาง
อำเภอเมืองอำเภอสะไคร
อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายครับผม
แมน
คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้สั้นๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ